วันนี้ผมมีของพิเศษสุดๆนะครับกับนี่เลยเกจวัดนะครับ TS Racing Max ที่วันนี้เนี่ยผมนะครับจะเซ็นลงไปแบบสดๆนะครับผมจากผมเลยนักแข่งดริฟท์ที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ TT Auto Speed Thailand เท่านั้น ผมเนี่ยชอบรุ่นนี้มากๆนะครับเลยอยากจะมอบให้กับทุกคนแบบสิทธิพิเศษพร้อมกับลายเซ็นของผมนี่ผมจะเซ็นลงไปแบบนี้เลยนะฮะให้ทุกคนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งย้ำอีกที 20 ตัวเท่านั้นนะครับที่คุณจะได้เป็นเจ้าของพร้อมกับลายเซ็นของผมแบบนี้ สิ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยหน้าจอมันใหญ่ครับ ดีไซน์ก็ทรงสปอร์ตเหมาะกับตัวผมแน่นอนนะครับ อ่านค่าสถานะบนรถได้แบบเรียลไทม์นะครับ แล้วก็ระบบสุดเท่นะครับกับ motion sensor นะครับ เพียงแค่คุณเอามือปัดแบบนี้ เท่านั้นแหละครับ มันจะสามารถเปลี่ยนหน้าจอบน OBD2 ตัวนี้ได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีครับ เดี๋ยวผมแจกนะครับกับตัวนี้เลยนะครับ TS Racing Max นะครับ เกจวัด OBD2 จาก TT Auto Speed Thailand ของเราพร้อมกับลายเซ็นนะฮะของผม 20 ตัวเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากได้เกจวัดแบบนี้ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ใช้งานได้เยี่ยมยอดสุดๆเนี่ยทักมาได้เลยครับกับที่เพจของเรา TT Auto Speed Thailand